กินเลย มาเลย
ดม แก้วแก้วแล
กิน้น้ำห้องด้วยแกบแกบ
ว
เออมันแก่
เออ
ก็แต่ได้ยัง
คนนี้เลยนะ
ได้นั่นยังกินยังบ่หมดกินแล้ว
ยัง เออก็กินจอกดีได้น้ำเขียว
เออ บอ อีแก๊ป
เออ
เออจอกดีได้น้ำเขียว
เมื่อครับเปิดตาได้ยังครับ
กินหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
ถ้าหมดเปิดตาได้
อร่อยไหมอิม
เฮ้ยจอกดีอะ
อ่ะน้องนั่งลง
เขียว
อิมอร่อยไหม
ไอ้เต้คนจอกดีแหละได้สีแดง
อ่ะกิน
แก๊ปตายแน่
นั่งเลยแล้วกินถ้ากินหมดถึงจะเปิดตาได้
เต้เขาชอบดีและสีแดงอ่ะเต้
ก็กินน้ำแดงก่อนหวานปะ
ต้องพูดเที่ยวไหน
หือละ
มัน
มันหวานมันหวานเอ้ย
เอ้ย
มึงดูหน้าอย่างก็
กินมันหวานเด้อ
ใครได้สีเขียวนี่จอกดีเลย
โอ้
นะทำไอ้เต้กินให้หมด
สีเขียวหวาน
แก้วตาจงตา
ก่อนแล้วนะ รู้เลย
กระเป๋าล้างเสร็จหรือยังครับ
ตั้งแต่แล้วครับให้คุณแจมนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยว กินน้ำมดมันเปิดตาได้
น้ำแดงอร่อยมากเลยครับ
อ่ะผูกผ้าพันคอให้เรียบร้อยคนที่เสร็จแล้ว
จะกินรู้เลยอะไร
อาจับคู่กันเหมือนเดิมช่วยกัน
ครับใครเป็นคนคิดถึงครูครับใครเป็นคนคิดถึงน้ำแดงครับ
อ้าวเบ็ดแตกแตกแล้ว
กูนี่แหละนั่ง
อ้าว
ไปบ้าน
ปรุงเมื่อเช้ากับมือ
ครูคะ
โม่เลย
อย่าบอกนะว่าตะกี้ไป
ผม
เยี่ยมมาก
จะ ไอ้ไปบ้านช่อง
แกมเก่งมาก
ขนมปังครัวอร่อยไหมอ่ะ
อันแรกคือมะละ
พอดูได้ขนมปังกล้วย
ไออร่อยเลยอยาก
โอ้
ได้ขนมปัง
อะไรครับ
อันแรกคือมะละ
กล้วย ไออิ่มแก
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพูด
หมดแล้ว
มาละ
ดังเดี๋ยวหมู่อื่นได้ยิน อ่ะช่วยกันตอบอย่างแรกคือ
มาลา
มะละ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่สรรพคุณของมะระมีอะไรบ้างลูก
ผม
โอ้
แล้วเขาเรียกรสชาติ
สรรพคุณของมะระลูกช่วยในเรื่องอะไรได้บ้าง
สุด
อ่า
แก้ไอเยี่ยม
เออ
ใครตอบใครตอบ
กินตั้งแต่มาเปิด
ใครตอบใครตอบ
เออ
เยี่ยม
ขมขมตรงข้ามกับอะไร
แล้วก็เมียนผมเป็นยาหวานเป็นลม
ยาครับ
ฮะ
หวานเป็นลม
ผมเป็นยาหวานเป็นลม
หวานเป็นลมขมเป็นยา
หวานเป็นลมขมเป็นยาเก่งมากเก่งมากนะคะมะระเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะใช้แก้ไอได้ด้วยนะ
แก้มะเร็ง
นะคะทางที่สองคืออะไรทางที่สองคืออะไร
มันมีขน
มันมีขนมันคือมันมีขน
หอยมันเป็นตัวเต่าเล็ก
เต่าเล็กๆเหรอคืออะไรใครตอบได้
เหมือนมัน
มันอะไรนะ
ใช่เหมือนมัน
มัน
มันเหรออ่ะมันก็มาละอ่ะ
ครับ มันเหมือนมันประแก่นนะคะ
แต่มันมีขนนะ
แต่มัน
เผือกอะครับ
แล้วก็มี
อะไรนะ
เออ
เผือก
เผือกอ่ะตอบถูกอย่างที่สองเผือก
เออ ผู้หญิงตอบไม่ถูกเลย
ทำไมครูถึงเลือกเผือกมา ในการอยู่ป่าเข้าค่ายพักแรมนักเรียนว่าสิ่งที่เราจะ
เมื่อกี้เราจะเน้นอะไรอ่ะเผือก
คนป่าเขาชอบ
ขุดมันขุดเผือกกินใช่ไหม นะคะดำรงชีพได้อย่างที่สามที่เราจับคืออะไร
เข็ม ลอดช่องหรือเปล่าครับ
เราชอบครับเราชอบ
ลอดช่องหรือเปล่า
รสช่อง
บอกว่า
มันติดมือผม
อ๋อมันติดมือผมแล้วผมก็ดมก็เลยรู้ว่ามันคือ
ที่ติดมือมา
แต่
ลอดช่อง
ผมไม่ได้ลงวันนั้นอ่ะ
ลอดช่อง
มันกำลังงมงอยู่เพียวน้ำหลาดมือ
อ่ะ ล้วงกับลูบผ่านไปละ ดม
กะปิครับกะปิ
กะปิครับ
อะไร
กะปิกะปิ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
เป็นน้ำปลา ไม่กะปิเป็นน้ำปลา
มาห้าค่ะ
กะปิ
มาห้าค่ะ
กะปิ
กะ
น้ำ
ปิ กะปิถูกสามอย่างแล้วครูแต้ม อย่างที่สี่
น้ำหวาน
หนูกินอะไรอ่ะ
สีเขียวน้ำหวาน
ขนมปังขนมปังน้ำหวาน
สีเขียวใครกินสีเขียวใครกินสีเขียวยกมือ
สีเขียวน้ำหวาน โอ้ยพาไม่ใช่
สีเขียวเป็นอะไร
น้ำหวานน้ำหวาน
ทีกันในที
หวานไหม
น้ำหวานหวานหวานครับ
หวานน้อยหรือหวานมาก
หวานมาก
มา
หวานหวานใช่ไหมเอ้าแล้วถ้าสีเขียวหวานแล้วสีแดงอะ
โอ้
สีแดง
เค็มปี
ครับ
สีแดงเป็นไงนะ
ไม่ได้เหมือนใส่น้ำไปบ่อย
เข้มเข้ม
ปี
เค็ม
แล้วก็ใส่
เลย
ปี
แล้ว
เกลือลงไปอ่ะ
ครับ
เลย
เอออันนี้ยังกินไม่หมดเลยเปิดตาไม่ได้
ครูครับขนมปังนี่ของดีใช่ไหมครับ
อ่ะแล้วขนมปังใครได้อะไรบ้าง
ผมได้สตรอเบอรี่
อ่ะเดี๋ยวถามทีละคน
ได้แยมสตรอเบอรี่
หยุดหยุดอย่าแย่งกันพูดอ่ะถามทีละคน
สตรอเบอรี่ผม
ผมได้สตรอเบอรี่
แยมสตรอเบอรี่อันเนี้ย
กล้วยผสมกะปิครับ
มันมีน้อยมากแต่เธอก็ได้ไป
ใช่เหรอกล้วยผสมกะปิอันนี้
กล้วยครับ
กล้วยอย่างเดียวกล้วยอย่างเดียว
ยำสตรอเบอรี่ครับ
แยมสตรอเบอรี่
นายดี
เหมือนในเดย์
มันไม่กล้าครับ
ก็ตอบมาสิ
เหมือนกันไปทอด
กล้วย
กล้วยอย่างเดียว
อร่อยครับเลย
กะปิเหรอกะปิเลยเหรอ
รู้สึกไม่เหมือนกะปิ
กัด
รู้สึกเหมือนกะปิอ่ะน้อง
รู้สึก
โอ้
กล้วย
กล้วย
กล้วยกับนม
กล้วยกับนมมีนมด้วยเหรอ
มันมีแน่นอนมันมีแต่กล้วยกับแยม
เออกล้วยกับแยมแน่เลยอร่อยแน่เลยอ่ะพี่อิมเก็บแก้วไปล้างนะคะมีอีกหนึ่งอย่าง
มีกล้วยแยมกล้วยกะปิ อ่า
ครูเพิ่งให้เลือก ว่าซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับซ้ายครับ
มติซ้ายหรือขวา
ขวาครับขวา
ขวาครับ
เอาอ้าว
ขวาครับ
อ้าวทำไมเปลี่ยนไอยกมือให้ยกมือดีกว่าใครว่าซ้ายยกมือ
ยกมือ เอาเลือกเลย
ใครเอาซ้าย
นี่ด้วยด้วยด้วยอยากเอา
ยกสูงสูง
ขวาร้ายซ้ายดีครับซ้ายดีกว่าครับซ้าย
หนึ่ง ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้ายหมดเลย
อ่ะซ้ายหมดเลยอ่ะคุณแต้มซ้ายค่ะ
เฮ้ย ขวาดีกว่า
อะไรนะ
ซ้ายครับผม
ขวา
ซ้ายค่ะ
ยังไม่ได้ยกเลย
ขวาขวาขวา
ขวา ขวาขวาได้ไหมขวาขวา
เปลี่ยนมาได้แล้ว
เอาซ้าย
ผมยังไม่ได้ยกเลย
โอ้อันนี้เนี่ย
เออ
ไม่ได้ความลับความลับ
ขยะ
ขยะ
เปลือก
ขยะ
ใครแย่
กล้วยหรือเปล่า
ขยะ
เปลือกกล้วยหรือเปล่า
ขยะเปียก
เปียกด้วยครับ